ใต้น้ำ เผื่อใต้ท้องโหวิ่งไปนู่นเลย เผื่อใต้ท้องไม่รู้โดนไงไม่รู้ ขี่แล้วเลาะ น้ำตื้นๆนะ โลน่าจะได้นะ โอ้โห นี่ขนาดเผื่อใต้ท้องนะเกือบบนนะเนี่ย นี่เผื่อใต้ท้องนะฮะเล็งตรงนี้นะ จุดเล็งตรงนี้นะครับเพราะมันใกล้ฮะแค่2 เมตร จุดเล็งข้างล่างนี่ แต่พอโดนโอ้โหเกือบหลุดบนนะ ถ้าเล็งกลางตัวนี่ไม่โดนนะ ข้ามแน่นอน นี่ผมเล็งใต้ท้องนะ2 เมตรนะใกล้ๆขึ้นมานี่เลยฮะ นิดเดียว เกือบไม่โดน น้ำขุ่นครับมาตั้งแต่10 โมง นะครับ10 โมงเช้า10 โมงเช้านะ มา10 โมงเช้าพอได้อยู่ 7-8 ตัว
รอโผล่หัวนะ อยู่ประมาณปลายปืน อยู่ประมาณปลายปืน รอยกหัว ยกแล้วครับ นะฮะน้ำขุ่นต้องรีบนะต้องไว ถ้าน้ำขุ่นแล้วต้อง ไวๆอ๋อไอโดครับ ยกไอโดก็ไอช่อน ถ้าน้ำขุ่นแบบนี้แล้วต้อง รีบขึ้นปืนให้ไวนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวอื่นมาแน่นอน ตัวอื่นต้องมาแน่ๆต้องขึ้นให้ไวนะ
ยกหัวนะ ยกแบบนี้ เข้าแก้มพอดี ยกตรงนี้ เข้าแก้มพอดี
ไอ้นินไอ้โดนะไอ้ช่อนเยอะมากตรงนี้ นะครับไอ้นินก็มาแล้วครับ ช่วงนี้น้ำกำลังไหลเข้านะ ถ้าน้ำไหลเข้ามาเนี่ยนะครับไอ้โดมาแล้วครับนะ ไอ้โดมาอีก2 ตัวครับ ฮะชุดเก่าที่ผมยิงไปนะลูกมัน นะครับไอ้โดมาอีก2 ตัวนะเดี๋ยวดูกันนะ ไอเพียนขึ้นน้ำแล้วครับนู่น ไอโดไอเพียนไอนินครับมาครบชุดครับ คลองเนี้ย โอ้เนี่ยไอจิบโอ้ช่อนไม่เห็นครับ ไอโดครับไม่ใช่เนี่ยไอโดจิบน้ำ นะครับว่ายอยู่ นะโอ้นี่ครับจิบน้ำแล้วครับ เอาไงดีวะ <laughs> ตัวเล็กนะ โอ้3 ตัวครับชุดนี้ โอ้เยอะครับ รอยช่อนใหญ่นะครับ ไอโดเดอยู่ฮะ แต่แม่มันหน้ามานะโอ้โหเนี่ยตัวใหญ่โอ้โหไม่ทันเห็น โอ้ตัวใหญ่ขึ้นริมนี่ครับ โอ้มานี่แล้วโอเคช่อนนะ โอเคมาแล้ว3 2 ตัวฮะอ๋อไอโดครับ2 ตัวนะครับ ครับไอโดฮะจิบน้ำครับไอโด ฮะตัวพอได้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ พอได้ฮะเนี่ย ว่ายอยู่ครับ ว่ายอยู่ครับ <laughs> ปลาเยอะจุดนี้ รอยช่อนใหญ่นะ ช่อนใหญ่กำลังยกหัวครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับช่อนใหญ่ยกหัว โอ้ ติดอะไรไหม ครับรอยหัวอยู่ริมนะ ต้องรอช่อนใหญ่ครับ เข้าแก้มพอดีฮะ เป็น10ครับตรงนี้ เยอะมากดูไอ้นินเป็น 3-4 ตัวนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าถ้ายิงปุ๊บ จะลากข้ามไอ้ตัวนี้ได้ยังไง หรือมันก็ต้องลงทุกเที่ยวแล้ว
ของหล่นครับ ไปรษณีย์ขับของหล่นอีกแล้ว ของตกนะฮะไปรษณีย์อ๋อเจอยัง โอ้โห โอ้โห กำลังจะถ่ายคลิปว่าต้องลำบากผมไปส่งอีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กำลังจะถ่ายไปดิโอ้ขี่ล่วงหูต้องผูกหน่อยแม่ไปรษณีย์มาของตกบอกต้องลำบากอีกแล้ว เพราะเมื่อเช้าเพิ่งไปไอ้ส่งปลาแห้งมา โอ้ดีนะกลับมาทัน นี่ก็เลยจะเอาไงจะบึงไปหรือจะส่งเองเนี่ยคิดอยู่เนี่ย
ขอบคุณมากนะ
โอ้โหไปรษณีย์ ผูกหน่อย โอ้ยก็ต้องไปส่งเองแล้วแหละคิดว่า ดักปลาต่อครับของร่วงจากรถไปรษณีย์ โอ้ให้เราลำบากอีกแล้วจะบึงรถตามแล้วก็โหปลาใหญ่กำลังขึ้นปลานิลปลา ช่อน แม่ ไปรษณีย์ก็ผูกของก็ไม่แน่นนะครับ ของร่วง นี่แหละเหตุผลที่ของไม่ถึงลูกค้า ร่วงหล่นกลางทางใครส่งต่อก็โชคดีใครไม่ส่งก็ยุ่งครับ กำลังหาอ่านที่อยู่พอดีแล้ว ลำบากไปส่งอีกแน่ๆแล้วครับ ยิงปลาต่อครับแม่